ในตอนเช้าตรู่ ผมถูกเรียกปลุก ให้มาอาบน้ำแต่ดูสิ ห้องน้ำนี่มันช่างเล็กเหลือเกิน สงสัยบ้านมันจะมีขนาดอยู่แค่30ตารางวา แต่ช่างเถอะถึงเวลาอาบน้ำแล้ว แล้วกูจะมองขึ้นไปได้ยังไงทำไมเมาส์มันอืดขนาดนี้นะ โอ้ไหนดูสิ <laughs> ระหว่างอาบน้ำอยู่ ก็รู้สึกถึงความอบอุ่นและความอดูอาลาระหว่างอาบน้ำ แต่ที่เข้าใจอย่างหนึ่งก็คืออะไรเนี่ยห้องน้ำห้ามฉี่เอ้า เอา จอดีด ระหว่างอาบน้ำก็รู้สึกสดชื่นมากแล้วก็อุ้ย เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว จะจมน้ำแล้วโอ้โห เดี๋ยวแล้วกูก้มยังไง อ๋อ โอ้โห สวัสดีครับผมมิททิวเองตอนนี้เราอยู่กับเกม shower simulator จำลองการอาบน้ำที่สมจริงที่สุดในวินาทีนี้ หลังจากที่ดูมาคุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีของตกแต่งมากมายไม่ว่าจะเป็น Hair dot 3อะไรก็ไม่รู้กูอ่านไม่ออกไม่รู้มันคืออะไรแล้วก็อะไรก็ <laughs> เฮ้ยทำไมมันไม่มีลายเลยเลยวะเนี่ยแล้วเดี๋ยว อุ้ย ใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยลามกจกกระเปดชิบหายใครเนี่ยโอ้ยตายเถอะกูทำอะไรไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้วระหว่างนี้มีฆาตกรโรคจิตกำลังออกแอบจ้องมองเราอยู่ในห้องน้ำซึ่งเราต้องทำการ อาบน้ำต่อไปโดยไม่ต้องหวังผลอะไรแล้วเรามีอะไร มีสบู่ด้วยโอ้ อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ย โอ้อะไรเนี่ย โอ้โห ทำไมตัวกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ยตัวกูมันร่อนจ้อนจังวะ รู้ว่ามันก็ต้องร่อนจ้อนแล้วอาบน้ำอ่ะแต่ที่กูไม่เข้าใจทำไมไม่มีอะไรเลยในร่างกายมันนะ เกิดมาเป็นเหลี่ยมๆแต่อย่างน้อยด้านนอกก็มองไม่เห็นแล้วโอเคเรามาอาบน้ำต่อดีกว่า สบู่ที่เราจะมาแนะนำวันนี้เราไม่ขาย แต่เราจะใช้เองด้วยตัวเอง งั้นอย่างแรกเลยเจ้าดี ไม่รู้มันคืออะไรเพราะมันอ่านไม่ออกอะ What the fuck แล้วทำไมมีขนลิงขึ้นบนหน้าแล้ววะ โอ้ยกูใช้อะไรวะเนี่ยหลังจากนั้น เราก็จะมี สบู่อะไรก็ไม่รู้เพราะเราอ่านไม่ออก มันไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวทำไมมันขยับจอยากจังเกมนี้โอ้ What the fuck อะไรวะเป็ดตกปลาเนี่ย ไม่ต้องถามว่ามีทีวีผู้นี้หายไปไหนนานกูแค่ขี้เกียจเล่นเกมเฉย หลังจากนี้ระหว่างที่เราอาบน้ำอยู่ก่อนที่จะเริ่มเข้าไปนั่งบนโต๊ะคอม เจ้านี่คืออะไรเอ่ยดูกันดีกว่า อ้าว ว่าอะไรวะเนี่ยกูเล่นอะไรอยู่ นี่คือโลชั่นอ้าวเฮ้ยหมดแล้ว ทิ้งเลย เมื่อกี้เป็นเพียงแค่โลชั่นที่ราคาถูกมันก็เลยหมดเร็วนะผู้คน What the fuck อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย แขนแล้วหนังแขนหลุดเหรออ้าว ไม่ไม่น้ำกรดน้ำกรดน้ำกรดแล้วนี้พอกัน ยังอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ยังอยู่ด้วยถามจริงแขนหาย มันจะเกิดอะไรขึ้นว่าถ้าใช้จนหมดเลยวะอยากรู้ เนี่ย อุ้ยมันถอดหนังเราออก อุ้ยชิป ถ้าเป็นความจริงนี่คือแชมพูที่ร้ายแรงที่สุดในโลกแล้ว คุณมีเสี่ยงโอกาสที่จะตายสูงมาก พออย่าใช้อย่าใช้ ล้างตัวก่อน โอ้ยต้องแสบมากแน่เลยวะไม่มีหนังแล้วก็มาอาบน้ำร้อนเนี่ยระหว่างนี้เราก็จะมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ใช้ เรามีอะไรเนี่ย อันนี้ก็ได้มันอยู่ใกล้ๆ คุณเห็นไหมว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร ไม่อยากนึกภาพเลยว่ามัน <laughs> ไม่อยากหัวเราะดังว่ะไม่อยากเขามันดึกแล้ว รู้ไหมนี่กูอ่านมาตอนตีเที่ยงคืนเลยนะ เกิน โอ้โห มาแตกในห้องน้ำมันเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ น่าเกลียดว่ะอะไรวะเนี่ย for him อ๋อ เฮ้อ คืออะไรอ่ะ โอ้โห ก่อนหน้านี้แม่งปรับภาพกากแน่เลยมันก็เลย อ่อนขนาดนี้มา เร็ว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 รีบนั่งรีบนั่งเราจะไม่ให้ใครแอบดูเร็ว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 อันนี้ เห็นร่างกายสุดหล่อเราไหมล่ะ โอ้ยกูจะไม่ใช้เจ้านี่ต่อไปละ แม่ง เอาใส่เพศให้กูจะให้กูโดนแบนเหรอ มาเรามาดูอย่างอื่นดีกว่าเรายังรีวิวไม่เสร็จสิ่งนี้เราก็จะมีน้ำเขียวซึ่ง What the fuck แล้วถ้าเรา <laughs> อยากหัวเราะจัง ขี้ลอยได้โอ้ย กูจะปวดหัว ขี้ลอยได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันลอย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 เฮ้ยมานี่มานี่ เออพอพอพอ ขี้ลอยได้ โอ้ยก็จะรู้ โอ้ย โอ้ยนี่อะไรเนี่ยเอ้าโอ้โห ขนาดตัวกูร่อนจันขนาดนี้ยังมีขนอะไรอ่ะ โอ้โห เหี้ยแรงโน้มถ่วงเมื่อกี้มันอะไรวะนะ โอ้ย หลังจากนั้นเรามาใช้นี่ดีกว่า Reset Hair อ้าว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ มัน reset หมดเลยนี่ว่า ระหว่างที่อาบน้ำไปก็เริ่มสงสัยและตังหงิดใจว่ามันมีอะไรแค่นี้จริงเหรอ่ะนี่กูยังเล่นไม่หมดเลยใจเย็นสิ นี่เอาเฮ้ยสบู่ตกไหนดูสิ อุ้ยเหี้ย แมงมุมเต็มไปหมดเลยอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยมาดูกันดีกว่า อะไรวะเนี่ย นี่คือสบู่ในการเปลี่ยนมุมมองของบุคคล เราสามารถมองเป็นคนที่มองหน้าต่างได้ ใช่ ทำได้แค่นี้แหละ โอ้ยกูเห็นภาพนี้คิดดีไม่ได้เลยอะ ใครมันเอาหนอนยัดเข้ามาในหน้าประตูเราอะโอ้โหไม่นะ เราดูดิ ไร้ประโยชน์สิ้นดี เราก็เหลือแค่2สิ่งสุดท้ายมาอันนี้คือสับปะรดแท้ 100% เขาได้กล่าวไว้ ซึ่งหลังจากที่เราเปิดปุ๊บ ไหนอะ อ้าวสับปะรดจริงด้วยอะ โอ้ยไม่หิวอะตอนเนี้ย ไปแก กูก็มีความสงสัยว่าทำไมกูต้องมากินสับปะรดในห้องน้ำ เราอาบน้ำมาทั้งหมดนานกว่า10 ชั่วโมง ในสุดก็ถึงเวลาออกจากห้องน้ำแล้ว แล้วนี่ก็คือแชมพูยี่ห้อสุดท้ายเราจะใช้งาน ซึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตัวเรากลายเป็นไทเทเนียมแม่งมันมีอะไรอีก ไทเทเนียมหมดเลย โอ้โห โอ้โห กลายเป็นไทเทเนียมว้าวกูดีใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย งั้นก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ <laughs> เอาไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายหนุ่ม พอแล้วเฮียกูไม่รู้จะพูดอะไรละ โอ้โห ลอยได้ <laughs> น่าเกลียดเลย ทองคำอีก ไปแล้วบ๊ายบาย จังไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหกูรู้แล้วทำไมมัน ตลอด โอ้โหกูรู้แล้วทำไมมันแตกตรงพื้นห้องน้ำตอนกูย่อไอ้ <laughs> โอ้